สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเจ้าสัวบุญชัยเซอร์ไพรส์สิบปีตั๊กภรรยาด้วยแหวนวงใหญ่หวานจนลูกแซวตั๊กบงกชโพสต์คลิปหวานเจ้าสัวบุญชัยสามีทำเซอร์ไพรส์ครบรอบสิบปีโดยมีน้องข้าวหอมลูกชายพยานรักสุด love สุดดวงใจอยู่ด้วยขณะสามีสวมแหวนวงใหญ่ให้พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าสุขสันต์วันครบรอบค่ะคุณบุญชัยมีเซอร์ไพรส์ก็ไม่บอกขอบคุณสำหรับแหวนหยกความหมายมั่นคงอุดมสมบูรณ์จากคุณบุญชัยจากร้านโลตัสอาร์ตดีเวอร์ออกแบบโดยคุณรับแฮชแท็กข้าวหอมจังแฮชแท็กที่เดิมที่เราเคยมาเจอกันแฮชแท็กครบรอบสิบปีโดยงานนี้หวานหนักจนน้องข้าวหอมลูกชายมีแซวคุณพ่อคุณแม่ด้วยการยื่นมือเข้าไปกลางวงพร้อมทั้งทำหน้าล้อเลียนแซวความสวีทกันเลยทีเดียวขณะที่คนบันเทิงและแฟนคลับเข้ามาร่วมส่งหัวใจและคำอวยพรกันเป็นจำนวนมากพร้อมทั้งเอ็นดูน้องข้าวหอมด้วยท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณครับ